พี่ให้หนึ่งร้อยบาทหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันชื่ออะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะชื่อว่าอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ถามเพื่อนผมเลยครับ
ลุงตู่ได้ไหม
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันชื่ออะไร
เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเช็คเสียงกันดีกว่าว่าน้องๆเด็กวัยรุ่นเนี่ยที่เขากำลังจะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งถัดไปเนี่ยเขาจะรู้หรือเปล่าว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยหัวหน้าพรรคชื่ออะไร
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เหรอ
เคยได้ยินอยู่ครับ
พี่ให้หนึ่งร้อยบาทหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันชื่ออะไรคะ รู้ไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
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 ไม่รู้
รู้ไหมไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
งงเลยค่ะเห็นไหมคะเด็กงงค่ะเด็กไม่รู้ค่ะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันชื่ออะไร
ถามเพื่อนผมเลยครับ
หัวหน้าประชาธิปัตย์ปัจจุบัน
ใช่
ข้ามดีกว่าพี่ผมไม่รู้ ไม่รู้ครับ
ขอบคุณมากครับน้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมีคำถามมาถามหนูถ้าหนูตอบได้หนูได้ร้อยหนึ่ง
ได้ค่ะ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันชื่ออะไร
โอ้
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์
ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะเสียดายมากขอบคุณนะคะหนูลูกน้องรู้ไหมว่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนล่าสุดชื่ออะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้หรอ จริงเหรอ ปกติติดตามการเมืองไหมติดตาม
ก็ไม่เลยครับ
หรอแต่ไม่ไม่เคยได้ยินชื่อเลยเหรอ
เคยได้ยินอยู่ครับ
ชื่ออะไร เอาที่จำได้มีใครบ้าง
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยเหรอ
เอาแล้วแล้วทันแล้วทันท่านอภิสิทธิ์ไหมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ไม่เลยเหรออุ้ยน้องอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบเจ็ดครับ
อ๋อสิบเจ็ดหนูอายุสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็คืออีกสองปีหนูจะได้เลือกตั้งแต่ตอนนี้เขายังไม่ยุบสภาหนูยังไม่ได้เลือกแต่ในอีกสองสามปีหนูจะได้เลือกแล้วพี่ก็จะถามหนูเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง พี่จะถามหนูว่า หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันชื่อว่าอะไรคะ ไม่มีช้อยค่ะ
แต่รู้จักไหมรู้จักพรรคประชาธิปัตย์ไหมรู้จัก
หัวหน้าพรรคใคร เรารู้จักไหมหรอ รู้จักพรรคประชาธิปัตย์แต่ไม่รู้จักหัวหน้าพรรคน้องเนี่ยอายุยี่สิบแล้วเคยผ่านการเลือกตั้งมาแล้วหนึ่งครั้งถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าน้องตอบได้น้องจะได้เงินหนึ่งร้อยบาท พี่จะถามว่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปัจจุบันชื่อว่าอะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ ไม่ได้อ่านการเมืองวันนี้ว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากครับ
เอาแล้วรอบที่แล้วเลือกใครไป
ก้าวไกลไปครับ
เออก้าวไกลในหัวหน้าพรรคชื่ออะไรก่อน
พิธาลิ้มลิ้มเจริญกุลใช่ไหมครับ
เอาลิ้มเจริญรัตน์มาทั้งชื่อนามสกุลเลยทีนี้ถามประชาธิปัตย์ไม่รู้อีกงอนแล้วนะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ชื่อว่าอะไรคะ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
พรรคที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเป็นตำนานเป็นรีเจน
ลุงตู่ได้ไหม
หนูไม่ได้สองร้อยหนูไม่รู้เหรอลูก
ใครอ่ะอ๋อพี่เศรษฐาหนูไม่รู้จริงๆหนูไม่รู้
พี่เศรษฐา
หนูไม่รู้จริงๆ
ไม่ได้เลยใช่ไหมลูกลอยนะคะหนู
อุ้ยแต่หนูอยากได้มากเลยแต่ว่า
หนู
ท่านชวนค่ะพี่ท่านชวน
ไม่ใช่ค่ะท่านชวนไม่ใช่
หนูนึกว่าพี่ใบให้หนู
ไม่ได้หรอกใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวพี่จะเฉลยอยากรู้ไหมใครท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน
อ๋อพี่หนูไม่ได้อยู่แล้ว